สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันรัฐโรจน์จิตพนาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่ต่อสังคมรอบตัวค่ะ ภัยแล้งที่เกิดขึ้นได้ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศตามแหล่งน้ำกวานพะเยาซึ่งเป็นแหล่งน้ำสำคัญที่ใช้ในการผลิตน้ำประปาของชาวพะเยา และใช้สำหรับทำการเกษตรและการประมงของคนในพื้นที่ก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะคะ ยุทธศาสตร์การรับมือกับผลกระทบจากความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ จึงเป็นประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันในการสัมมนาเพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้จากทุกภาคส่วน ติดตามจากรายงานนักข่าวพลเมือง มหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ
ปริมาณน้ำในกว๊านพะเยาที่ลดลงและอยู่ในภาวะวิกฤตทำให้ภาครัฐ ภาคเอกชน ผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อม และภาคประชาชนร่วมกันจัดงานสัมมนา วิกฤตกว๊านพะเยา ทางออกและทางรอด เพื่อฟังเสียงสะท้อนจากคนในพื้นที่ และร่วมพูดคุยเกี่ยวกับยุทธศาสตร์การรับมือกับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศต่อสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจกว๊านพะเยา ที่ชาวพะเยาไม่อาจอยู่นิ่งเฉยได้
กว๊านพะเยาเนี่ยกำลังประสบภาวะวิกฤตนะฮะจะทั้งในเรื่องของปริมาณน้ำก็ดีนะคะในเรื่องของสัตว์น้ำต่างๆโดยเฉพาะยิ่งปลาชนิดต่างๆนะคะที่มีการทำในเรื่องของ ธุรกิจต่างๆในเรื่องประมงนะคะต่างๆเนี่ยก็มันก็ได้รับผลกระทบนะคะก็ เราก็ได้ ดูแลในเรื่องของงบวิจัยในทางด้านของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในด้านของสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศนะคะและการพัฒนาเศรษฐกิจจากความหลากหลายชีวภาพด้วย
ระบบนิเวศภายในกว๊านพะเยาซึ่งเดิมเคยเป็นที่ทำมาหากินของผู้คนบริเวณรอบกวาน แต่ปัจจุบันนี้เกิดปัญหาภาวะภัยแล้ง ความเป็นอยู่ของผู้คนที่นี่จึงต้องปรับตัวให้เข้ากับภาวะภัยแล้งที่เกิดขึ้นนี้ให้ได้
คือสาเหตุนะครับที่ว่าตั้งแต่เกิดมานี่เนาะ ก็มีอยู่ก็มีแห้งแล้งแต่มาถึงขนาดนี้ นะครับ แห้งแล้งหมายถึงว่าบ่ได้ยานานี่โอเค แต่มาเดี๋ยวนี้นาก็จะบ่ได้ยาแล้ว ป่าก็จะมีที่อยู่ละ ป่าก็จะมีใจนะครับ เนี่ยกำลังปะปีนี้ที่ว่าน้ำแห้งนี่นะ
ระบบนิเวศเนี่ยกระทบแน่นอนนะครับ เนื่องจากว่า จะเห็นว่าถ้าเราไปด้านบนของกวานนะครับ ฝั่งทิศตะวันตกของกวานเนี่ย จากริมตลิ่งบริเวณที่น้ำเคยท่วมนะไม่มีน้ำแล้ว ล่นมาประมาณเป็นหาดประมาณสัก500 เมตรประมาณนั้นนะครับ ในเมื่อไม่มีน้ำตรงนั้น ปลาก็ไม่มีที่อยู่นะครับไม่มีแหล่งวางไข่ด้วย
เมื่อปัญหาภัยแล้งปีนี้เกิดขึ้นเร็วกว่าทุกปี นอกจากการเตรียมความพร้อมเพื่อสำรองน้ำใช้แล้ว การสร้างองค์ความรู้ให้กับชุมชนก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเช่นกัน
สิ่งแรกที่ควรจะทำเลยนะครับก็คือ สร้างองค์ความรู้ครับ นะครับ เราอาจจะมีองค์ความรู้จากหลาย ๆ ที่หลาย ๆ แหล่ง แต่ว่าที่กว๊านพะเยาเนี่ยเรายังไม่มีองค์ความรู้ที่มันเตรียมไว้เพื่อสำหรับการ รับมือกับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครับ เราอาจจะมีงานวิจัยหลาย ๆ ชิ้น หลาย ๆ ชิ้นที่ทำในกว้านหรือที่อื่นนะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่มิติของการเอาไว้ที่จะเตรียมตัวเพื่อที่จะรับมือกับปัญหาที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครับ
หลังจากการสัมมนาในครั้งนี้ต้องอาศัยความร่วมมือของคนในชุมชนและผู้นำท้องถิ่น เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนจากภาวะภัยแล้ง และร่วมมือกันแก้ไขปัญหาในเบื้องต้น ผ่านแนวทางการทำงานของคนในพื้นที่ที่ร่วมมือกับทีมนักวิจัยและผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อม นักข่าวพลเมืองมหาวิทยาลัยพะเยารายงาน
จากการสัมมนาในครั้งนี้ค่ะหนึ่งในแนวทางของการรับมือกับปัญหาภัยแล้ง ก็คือการวิเคราะห์หาสาเหตุของวิกฤตน้ำกว๊านพะเยา ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์และพัฒนาองค์ความรู้ร่วมกับคนในพื้นที่ค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถแบ่งปันเรื่องราวใกล้ตัวในชุมชนกับนักข่าวพลเมืองเข้ามาได้ ผ่านทาง facebook.com/citizenthaipbs หรือตามช่องทางการสื่อสารที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ